สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YouTube ช่องไลค์สารดี Channel นะครับ คลิปนี้ฮะมาทุกท่านมา ดูแปลงนาครับ ซึ่งเดิมทีเป็นแปลงนา ที่ทำนาเป็นประจำทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ฮะ ต้องการที่จะเปลี่ยนพื้นที่บริเวณนี้ครับให้เป็นในรูปแบบของโคกหนองนา ก็คือจะมีการ ขุดคลองนะครับ ขุดคลองเป็นหนองเป็นสระ นะครับ เป็นคลองไส้ไก่แล้วก็มีเพิ่มโคก นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพื้นที่นา ให้เป็นพื้นที่นาที่ มีจำนวนไม่มากนะครับ ก็แบ่งพื้นที่เป็นโคกเป็นหนองแล้วก็เป็นนานะครับ พื้นที่ของผมเองครับในส่วนประมาณนี้นะฮะประมาณ 3 ไร่กว่าๆนะครับ ที่จะดำเนินการในการขุดเป็นโคกหนองนา ซึ่งติดต่อกับ ทีมงานขุดไว้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มลงมือในวันพรุ่งนี้ นะครับ วันนี้ครับถ่ายทำวัน เสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับ ช่วงเวลาในการถ่ายทำก็เป็นประมาณน่าจะประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งก็ได้ทำการถ่ายทำเพื่อเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่จะได้เริ่ม ลงมือในการขุดในวันพรุ่งนี้นะครับ สัดส่วนนะครับที่วางแผนไว้ นะฮะตรงพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ตามที่ ตรงชี้ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่มุมนี้ฮะตั้งแต่มุมนี้ครับนับลงมาถึงตรงนี้ประมาณ 75 เมตรนะครับ75 เมตรนี่ครับ ถึงมุมนี้พอดีนะครับ ไล่ไป 75 เมตรนะฮะ เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เท่าไหร่นะครับ ก็มีสี่เหลี่ยมเป็นมุมพื้นที่หลายมุมนะฮะ นับจากจุดนี้ครับ แล้วก็ไปตรงจุดนู้นฮะ นี่ครับเลยมาอยู่ประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณ 70 กว่าเมตร นะครับ มาทางนี้ก็ 50 กว่าเมตร แล้วก็จากมุมนี้มาตรงนี้ก็ 64 เมตรประมาณนี้นะครับ ก็วางแผนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุยกับทีมงานขุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยที่จะให้ นะครับดิน นะครับ ที่เราจะนำดินจาก คลองไส้ไก่ตรงนี้จะทำคลองไส้ไก่นะครับนำดินมา ถมปรับปั้นเป็น โคกตรงนี้นะครับ ให้มันมีพื้นที่นะครับ เท่ากับคันนาในปัจจุบันตรงนี้นะครับ ให้มันเสมอ ลงมาห่างจากแดนนะครับแดนของป้านะครับ ก็ห่างมาจากแดนประมาณ 6 เมตรนะครับ หลังจาก 6 เมตรเสร็จแล้วก็ไปเป็นคลองไส้ไก่มีความกว้าง นะครับ จากขอบของคลองประมาณ ขอบด้านขอบนะครับ ประมาณ 4 เมตร ลึก 2 เมตรนะครับ ก็สโลปลงไปไล่ตามลำดับนะฮะ คลองไส้ไก่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นับจากขอบมาตรงนี้ มาแล้วก็มาตรงนี้ฮะเป็น 6 เมตรห่าง6เมตรนะครับส่วนคลองฝั่งนู้นก็ห่างจากขอบแดนนู้นเหมือนกันนะครับ แดนนู้นฮะ ก็ห่างเข้ามาครับ6เมตรเหมือนกัน นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนี่ฮะ ก็นับจากพื้นตรงนี้ครับนี่ครับนับจาก ขอบแดนตรงนี้ครับนับมา ก็จะประมาณ6เมตรเหมือนกันครับแล้วก็ถึงจะเป็นคลองนะครับ ก็4เมตรเหมือนกันครับความกว้างของคลองนะฮะ ตรงคลองครับตรงมุมนะครับคลองก็จะเริ่มตรงนี้ฮะเริ่มตรงนี้มา แล้วก็มาหักมุมตรงนี้ช่วงมุมครับช่วงมุมตรงนี้แล้วก็มุมทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า หลุมขนมครกนะครับหรือว่าเป็นสะดือน้ำนะครับอยู่ตรงมุมให้มันลึกกว่าปกติ นะครับจาก2เมตรก็เป็นประมาณ2เท่าก็คือประมาณ4เมตรนั่นเองนะครับลึกลงไป นะครับในด้านล่างนะครับ หักมุมมานะ หักมุมมาตรง ประมาณ50กว่าเมตรนะครับนับจากข้างหลังที่ผมเดินถือกล้องมานะครับ นับมาจากข้างหลังประมาณ50กว่าเมตรนะครับ50-60 เมตรนะครับก็จะเป็น หนอง เป็นหนองกับกักเก็บน้ำนะครับหนองก็ค่อนข้างที่จะตาม แผน นะครับตามแผนที่วางไว้ก็คือประมาณ20x 40 เมตรแต่เดี๋ยวต้องดูหน้างานจริงๆวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับว่ามันพอที่จะ ได้ขนาดได้ขนาด20 คูณ 40 เมตรหรือเปล่านะครับ นะฮะ โดยที่ว่านะฮะ คลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่คือจะค่อนข้างที่จะเกือบล้อมรอบนะครับแต่เป็นครึ่ง หนึ่งนะครับจะล้อมรอบมาคลองไส้ไก่มานะครับมาลัดเลาะตรงนี้มาแล้วก็ จะมาเป็น หนองเป็นสระนั่นเองนะครับบริเวณนี้ นะครับขอบสระก็ประมาณ2เมตรแล้วก็ slope ลึกลงไปอีกประมาณ4เมตรสะดือน้ำอีกน่าจะประมาณ 5-6 เมตรอีกทีนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็วันพรุ่งนี้ฮะเดี๋ยวรถแมคโครทีมงานขุด นะครับของท่านกำนันจิรศักดิ์ศรีนามนะครับก็จะได้มาทำการขุดให้นะครับโดยพูดคุยการ รูปแบบนะครับกับท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ คลองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตามแผนที่วางไว้ฮะคลองนะฮะ แล้วดินนะครับดินที่ขุดได้จากคลองไส้ไก่แต่ละมุมแต่ละข้างนะครับก็จะเอามาโปะมาปั้นเหมือนเดิมครับเป็นคูเข้ามานะครับมาปั้นนะฮะ แล้วก็ตรงคลองไม่ใช่ตรงบ่อตรงสระ นะครับที่เป็นอ่างกักเก็บน้ำก็จะเอาขึ้นมา ปั้นเป็นคูใหญ่อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะแผนในอนาคตนะครับทำที่พักที่อยู่อาศัย นะครับอาจจะเป็นพื้นที่บ้านนะครับอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ฮะอันนี้คือแผน เดิมทีจะมีต้นยูคาลิปตัสนะครับล้อมรอบพื้นที่เลยนะฮะเนี่ยฮะ ล้อมรอบพื้นที่เลยจะสังเกตเห็นว่าจะมีตอของต้นยูคาลิปตัสอยู่นะครับ นะฮะแต่ได้ทำการตัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพ่อตัด นะครับให้คนมาเหมาไปเรียบร้อยนะครับเป็นต้นยูคานะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเนี่ยตอเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะให้ทางรถแบ็คโฮเขานะครับทำการ ขุด นะครับขุดซากขุดตอออก นะครับเพื่อที่จะได้ถมดินเพื่อแบบ ถ้าเราไม่ขุดออกเนี่ยนะครับเพื่ออนาคตนะถ้ามันไม่ตายนะเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งจะเอาออกยากลำบาก นะครับหรือถ้ามันตายดินตรงเนี้ยที่เป็นส่วนของรากเนี่ยอาจจะยุบได้นะครับ นี่เป็นต้นยูคานะครับที่เหลือไว้ต้นเดียวนะครับเพราะว่า คุณพ่อบอกว่ามันตรงดีนะเอาไว้อยู่ร่มเงาสักต้นเถอะนะครับอนาคตจะ ปล่อยมันไว้หรือจะเอามันออกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะแผนตรงนี้ก็คือว่าจะ เอาดินจากหนองฮะมาถม พื้นที่นี้ให้มัน เต็มแต่ดูอีกที มันจะเต็มหรือเปล่าแต่จริงใจก็คืออยากจะให้มันเต็มให้มันเสมอกับคันนาตัวนี้นะครับให้มันเสมอกันเพื่อที่จะให้มันเป็น โคกนะครับโคกเพื่อที่จะได้ ใช้ในการทำที่พักอาศัยนะฮะเป็นเนินนะครับ นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะไม่ได้มายุ่งอะไรนะครับก็จะปล่อยไว้ก่อน นะครับตรงเนินนี้ให้มันเสมอเนินนี้นะครับตรงฝั่งนี้นะฮะก็จะปล่อยไว้นะครับแบบนี้แหละก็คือทำนานั่นเองครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเส้นตรงนี้ครับ ก็จะถึงต้นสะเดานี้แล้วก็ดึงไปนู่นนะครับ เป็นคันนาเป็นถ้าทำบิ้งนาคันนาเล็กๆไว้ นะครับแล้วก็ให้กักเก็บน้ำเผื่อได้อนาคตครับจะได้ทำนาได้ส่วนนี้ด้วยหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงตามแผนที่คิดไว้ก็คือว่าจะทำเป็นคลองเล็กๆนะครับแล้วก็ปลูก บัวนะครับแล้วก็จะมี กระท่อมไว้นั่งชมบัวชมนาข้าว นะฮะหรือว่าจะทำน้ำพุน้ำอะไรก็อนาคตนะครับแต่เบื้องต้นก็คือว่าเดี๋ยวให้ขุด โคกหนองนาให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ วันนี้ฮะเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่ถึงกับร้อนนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ยังเย็นอยู่นะครับ นะฮะ ตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในช่วงนี้ฮะบรรยากาศ เย็นสบายนะครับ นี่ฮะ คลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมมานะครับดูแผนในการขุด โคกหนองนาของผมเองนะครับโดยทำการออกแบบ นะฮะ หน้างานตอนแรกก็ไม่ได้มาวัดพื้นที่เองหรอกโดยผมเองส่องจากGPS ส่องจาก Google Earth นะฮะก็มองเห็นแผนที่แล้วก็ทำแผนออกมาคร่าวๆนะครับแล้วก็เสนอไปทาง ทีมงานขุดนะครับ ก็ได้พูดคุยกับท่าน กำนันจิรศักดิ์ศรีนามนะครับนะกำนันดอนนะฮะ ก็ <laughs> ท่าน โอ้โห ใจดีมากเลยครับอุตส่าห์มาวัดพื้นที่ให้ขนาดจริงแล้วก็ส่งไปให้ เพื่อที่จะให้ผมทำแผน ทำแปลนให้มันแบบเป๊ะๆเหมือนหมายถึงว่าให้มันใกล้เคียงกับสถานที่จริงมากขึ้นก็คือมี ขนาดกว้างคูณยาวหรือลึกเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับลืมบอกไปฮะ ตรงนี้ครับ จะเริ่มจากตรงนี้นะครับเราหักมาตรงนี้มาถึงปุ่มหมุดแดงๆตรงนี้นะครับที่คุณพ่อท่านได้ปักหมุดเอาไว้นะครับแล้วก็จะดึงไปตรงนู้นครับ นี่ฮะ ขณะนี้ก็ยังอยู่ในส่วนที่จะโคกหนองนาอยู่นะครับตรงนี้ฮะ นี่ครับ เนี่ยไปตรงนี้ก็จะปั้นโคกให้เสมอกัน ไปตรงถึงต้นมะพร้าวนะครับเมื่อสักครู่ครับเดี๋ยวพาเดินไปดูฮะ ตรงนี้ก็ยังเป็นเนินอยู่นะครับตรงนี้ยังเป็นเนินอยู่นะเป็นโคกอยู่นะครับ โคกอยู่แล้วก็จะเป็นคลองไส้ไก่ก็จะมาเริ่มอีกทีตรงนี้นะครับ นะฮะคลองไส้ไก่จะมาเริ่มอีกทีคือตรง บริเวณนี้นะครับก็นับจากฝั่งนี้ มาถึงตรงนี้6เมตรนะครับแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ กว้าง4เมตรลึก2เมตรเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับทั้ง3ด้าน นะฮะมาตรงนี้ นะครับ ก็เดินมาตรงนี้ครับ ตรงต้นมะพร้าวตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้เป็นสระลูกเก่านะครับของพี่สาวนะครับก็จะ ช่วงแรกนะครับก็อาจจะขอน้ำ ห <laughs> มายถึงว่าถ้าหากว่าคลองหนองตรงนี้เรียบร้อยดีแล้วนะครับคือก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องปล่อยน้ำเข้าเพื่อให้ ตลิ่ง ขอบสระขอบคลองนั้นเกิดความ ทรงตัวอยู่ตัวได้นะครับก็คือเดี๋ยวจะผันน้ำตรงนี้ครับ ข้ามฟากมาให้มันลงคลองให้มันเต็มคลองเมื่อมันเต็มแต่ละคลองแต่ละส่วนก็จะคั่นด้วยพนังกั้นน้ำนะครับหรือว่าเขื่อนเล็กๆนะฮะเขื่อนดินนะครับกั้นน้ำไว้เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเพื่อที่จะ ให้กักเก็บน้ำไว้เป็นช่วงเต็มส่วนนี้เต็มก็ให้มันไหลไปส่วนนู้น ไหลไปเรื่อยๆครับจนกว่านู่นฮะ ไหลไปจนกว่าลงหนอง อีกทีหนึ่งนะครับลงหนองโอเคเต็มหนองพอแค่นั้นแต่ถ้าฤดูการทำนาหรือว่าฤดูหรือว่าเราอยากจะทำนาเดี๋ยวจะผันน้ำจากหนองนี้ครับไปตรงบิ่งนาเมื่อสักครู่ที่ถ่ายให้ชมนะครับอีกทีหนึ่ง นะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้จะไม่ใช่พื้นที่นาแล้วนะฮะจะเป็นโคกนะครับตรงนี้จะเป็น คลองไส้ไก่ นะครับ พอเรา วางแผน แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมองออกว่า มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน นะครับตามแบบแผนที่เรา ร่างไว้ในกระดาษหรือว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบ ที่เราวาดฝันไว้อีกอย่างหนึ่งแต่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้างานจริงๆว่า เวลามาขุดจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้แบบที่เราได้ ออกแบบไว้ หรือเปล่านะครับจะใกล้เคียงกันไหมหรือว่าจะ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นในหน้างานจริงๆหรือเปล่าเราค่อยมาปรับเปลี่ยนในหน้างานอีกที นะครับโดยทางทีมงานขุดก็ จริงๆก็อยากจะให้มาวันนี้แหละนะฮะแต่ว่า ไม่ทันนะครับเสร็จจากงานก่อนหน้านี้ไม่ทันนะครับ ทีมงานขุดเขาก็จะได้มาวันพรุ่งนี้เช้า นะครับเดี๋ยวพอนะฮะ ทีมรถขุดมาถึงวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะครับว่าโคกหนองนาที่ผมออกแบบด้วยตัวเองนะฮะในพื้นที่ขนาดประมาณ3ไร่เศษนะครับจะ เป็นยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับในวันพรุ่งนี้คาดเดาว่าอาจจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างหรอกนะครับก็เดี๋ยวคงจะมีมาการเป็นขีดเส้นตี นะครับตีเส้นให้เป็นแนวเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เอาอะไรนะ โคนต้นนะครับ ยูคาลิปตัสนะครับที่เราตัดออกนะครับ ขุดตอมันออก นะครับก็อาจจะใช้เวลาประมาณน่าจะครึ่งวัน เกือบวันแล้วนะครับขุดจริงๆก็เดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าจะได้เริ่มในการขุด ได้สักประมาณกี่โมงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ นะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ช่อง LikeSaradee Channel นะครับแหมวันนี้เปลี่ยนแนวหน่อยนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันนะฮะ ท่านใดสนใจชอบนะครับกับ คอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านอีกทีนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณจริงๆฮะสวัสดีครับ